คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน คลิปนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแนวทางเด็ดๆของ 4 สำนักดัง ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีแนวทางของเลขเด็ดบารมีพญาครุฑ เลขใบส้มพารวย เลขของแอดบีวรรณา และเลขของคุณหญิงงามใจชุดที่ 2 ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกับแนวทางชุดนี้ของบารมีพญาครุฑงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายน เลขออก 504 กับ 31 เลขหลัก 4 มีเลข 43 45 กับ 47 ไม่มี 40 สำหรับเลขหลัก 3 ก็มี 43 53 กับ 37 ไม่มี 31 เหมือนกันค่ะ หลุดนะคะ มาลองกันใหม่กับงวด 1 กรกฎาคม เลขเด็ดบารมีพญาครุฑเลข 3 ตัวมี 352 กับ 382 2 ตัวมี 52 53 82 กับ 83 ให้กัน 19 ไว้ด้วยค่ะ ก็จะมีเลข 52 กับ 53 และเลข 3 ตัว 352 ที่ตรงกันกับแอดลลิดา ชื่อแอดลลิดานะคะ เมื่อวานนี้แอดมินอ่านชื่อผิด ต้องขออภัยเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ และเลข 52 กับ 53 นอกจากจะตรงกับแอดลลิดาแล้วก็ยังตรงกันกับอาจารย์นัดด้วยค่ะ มาลุ้นว่าเลขของบารมีพญาครุฑงวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของคุณหญิงงามใจ 16 มิถุนายนงวดล่าสุด ก็หลุดทั้ง 2 ชุดเลยค่ะ เป็นงวดแรกของปีนี้เลยนะคะ ที่หลุดทั้ง 2 ใบ ใบที่ 1 กับใบที่ 2 หลุดหมดไม่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัวเลข 3 ตัว แม้กระทั่งเลขวิ่งก็ไม่มาค่ะ ซึ่งถ้าดูจากสถิติของปีนี้ก็จะเห็นว่าแม้ในบางงวด 2 ตัว 3 ตัวไม่มา แต่ว่าอย่างน้อยต้องเข้าเลขวิ่ง 1 ใบนะคะ หวังว่าจะหลุดแค่งวดเดียว และกลับมาทำผลงานแบบยาวๆ ขอส่งกำลังใจให้เยอะๆเลยค่ะ มาดูกันกับแนวทางงวดนี้ของคุณหญิงงามใจ 1 กรกฎาคม ได้ชุดที่ 2 มาก่อนนะ ชุดที่ 1 รอกันก่อนค่ะ เลขชุดที่ 2 ให้วิ่ง 7 รูด 7 2 ตัวมี 75 70 05 79 95 กับ 90 3 ตัวมี 570 970 795 กับ 095 ให้เน้น 075 กับ 975 เม็ดเดียวให้ฟาด 75 ค่ะ ซึ่งเลข 75 ตัวเน้นตัวนี้เม็ดเดียวของคุณหญิงงามใจก็ตรงกับแนวทางของเซียนอัศนี อาจารย์นัทและตรงกันกับอาจารย์ปรีชาสำหรับ 70 กับ 90 ก็ตรงกับอาจารย์เหนือใหญ่นะคะ มาลุ้นว่างวดนี้เลขของคุณหญิงงามใจจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดบีวนา ผลงาน 3 งวดหลังสุดของแอดบีวนา จะมีงวด 16 พฤษภาคม ที่เลขเด่นให้ 9 มาบนก็มาบนนะคะ เลข 2 ตัว 09 ตัวเน้นตัวโต ให้บนก็เข้าบนฟ้าค่ะ งวดถัดมา 1 มิถุนายน บนให้วิ่ง 5 5 ก็มาบน 2 ตัวบนให้ 53 กับ 59 เข้าเป็นคู่โต๊ดค่ะสำหรับเลข 3 ตัว 953 เข้าบนฟ้า 3 ตัวกลับนะคะ ล่าสุดงวดที่แล้ว งวด 16 มิถุนายน บนให้วิ่ง 3 เลข 3 ไปล่างค่ะสำหรับเลขล่างให้วิ่ง 1 อันนี้ 1 มาล่างเลยนะคะ แต่น่าเสียดายให้วิ่ง 3 กับ 1 แต่ไม่ได้จับ 3 1 มาค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับงวดนี้นะคะ งวด 1 กรกฎาคม แอดบีวรรณา บนให้วิ่ง 2 รูด 2 2 ตัวให้ 23 กับ 27 เน้นสุดๆ ตัวโตๆ เลข 23 นะคะ 3 ตัวมี 123 กับ 127 เลขรัฐบาลล่างให้อัด 4 วิ่ง 4 ล้านเปอร์เซ็นต์ 2 ตัวล่างให้ 41 กับ 42 เลขชุดเน้น บนให้ชุดเดียว 23 กับ 123 ล่างให้ 49 เม็ดเดียวค่ะ ถ้าเทียบเลขเด่น เริ่มจากเลข 23 ตัวเน้นตัวนี้ ก็ตรงกับอาจารย์กฤษดาและอาจารย์เต๋า เลข 27 ตรงกับแอดณัฐนันท์หนุ่มสุพรรณ เลข 2 ร่ำรวย และอาจารย์เหนือใหญ่ 41 ตรงกับแอดแว่ แอดสายฟ้า และแอดทะเลใจ 42 ตรงกับแอดแว่ แอดสายฟ้า แอดลลิดา และอาจารย์กฤษดา และเลข 49 ก็ตรงกันกับแอดวี คณิตคิดรวย และอาจารย์เหนือใหญ่นะคะ ก็ลุ้นกันว่างวดนี้เลขของแอดบีวันนาจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับเลขใบส้มพารวย งวดที่แล้วก็พารวยอีกแล้วค่ะ ให้เลขเด่นเลข 0 เลข 2 ตัวมี 04 ก็เข้าบนฟ้าเป๊ะๆ 04 ก็เป็นตัวเน้นของเขาแล้วก็มาตัวเน้นเลยค่ะ งวดก่อนๆ 1 มิถุนายน ให้เน้น 4 2 ตัวมี 42 เลข 4 กับเลข 42 เข้าเลขล่างตรงเป๊ะเลยนะคะ งวดนี้ก็มาตามกันต่อ ขอให้เข้าอีกเหมือน 2 งวดที่แล้วเลยค่ะ กับเลขใบส้มพารวยงวด 1 กรกฎาคม งวดนี้เขาบอกว่าชอบเลข 2 เลข 2 ตัว ชอบ 02 22 62 72 82 กับ 92 เน้นสุดๆ เลข 72 82 กับ 92 รวยๆ รับทรัพย์ค่ะ ถ้ามองเด่นเน้น 2 ก็จะเหมือนกันกับแนวทางของแอดไก่ แอดสายฟ้า แอดแว่เซียนอัศนี อาจารย์กฤษดา แอดบีวรรณา และอาจารย์เต๋านะคะ ที่ชนกับแอดบีวรรณามีเลข 72 ตัวเดียวค่ะ ชนกับอาจารย์กฤษดาก็มีแค่ตัวเดียว เลข 02 นะคะ กับแอดสายฟ้าเลข 82 กับ 92 แอดแว่ตรงกันเลข 02 62 กับ 82 เซียนอัศนี ชนกันตัวนี้เลข 02 82 กับ 92 ตรงกับแอดไก่เลข 02 กับ 22 และที่ตรงกันกับอาจารย์เต๋ามีเลข 02 22 กับ 82 นะคะ งวดนี้ดูเหมือนว่าจะมีหลายสำนักเลยที่เทใจมาทางเลข 2 และที่ตรงกันมากสุดใน 8 สำนักนี้ก็คือเลข 02 นะคะ ตรงกัน 5 สำนักเลยค่ะ รองลงมาก็คือเลข 82 ที่ตรงกัน 4 สำนัก และตัวเลข 02 กับ 82 ก็มีความตรงเด่นกับเลขเด่น 7 สำนักที่ลงคลิปไปเมื่อวานเลยค่ะ ที่มีเลข 2002 2882 0990 กับ 2992 ตรงกันเลข 2002 กับ 2882 นะคะ งวดนี้เลข 2 จะมาไหม ก็ไม่แน่เนาะ อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาเลยสักตัว เอาเป็นว่าไม่ว่าเลขจะมาตัวไหนจะออกตัวไหน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกรางวัลในงวดนี้ค่ะ และขอย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ในส่วนของการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ